BERICH Channel สวัสดีค่ะ
BERICH Channel สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูฟิตเนสหรูใจกลางเมืองนะคะ Urban Fit ค่ะ โดยฟิตเนสของเรานะคะจะมี สิบสาม สาขาทั่วกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแต่ละเครื่องเล่นที่น่าเล่นนะคะ มีอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะโปรแกรมใหม่จาก BERICH นะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ทุกคนดูแลสุขภาพมากขึ้นค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ออกกำลังกายก็จึงจัดโปรแกรมในเรื่องของการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายรายปีราคาพิเศษมาให้เดี๋ยวนิดากับน้องเวนะคะจะพาไปชมสถานที่ด้านในค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะแล้วนี่ก็คือพี่ฟุกนะคะเป็น manager ของทางฟิตเนสค่ะ โดยพี่ฟุกนะคะจะคอยแนะนำฟิตเนสในแต่ละ part ให้เราได้รู้กันนะคะ
ยินดีนะครับยังไงเดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมสถานที่นะครับว่า ของเรามีเครื่องเล่นแล้วก็มีคลาสอะไรที่น่าเล่นบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนของ free weight นะครับก็มีอุปกรณ์นะครับครบทุกชิ้นส่วนเลยนะครับที่เราเล่นนะครับแล้วก็มีตัวลู่วิ่งนะครับค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของเรานะครับจะติดตัว เอ็ม อาร์ ที นะครับนะฮะด้านล่างเลยสาขาลาดพร้าวนะครับของเราจะอยู่ชั้นหกนะครับส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นโซนดัมเบลนะครับแล้วก็จะมีห้องคลาสนะครับอยู่ด้านในนะครับ นะฮะโซนนี้จะเป็นโซนของห้องคลาสนะครับคลาสเราก็จะมีซุมบ้าฮิปฮอป pop dance นะครับเป็นห้องคลาสเราค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วค่อนข้างสะอาดก็ตารางคลาสดูในเพจ Urban Fit ได้เลย หรือว่ามาเดินมาดูตรงหน้าเคาน์เตอร์เราก็มีให้นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนของห้องน้ำนะฮะก็จะมีตู้ล็อกเกอร์นะครับให้ใช้ฟรีเลยนะครับบริการฟรีนะครับมีแม่กุญแจให้พร้อมนะครับมีค่อนข้างเยอะนะครับส่วนโซนข้างในนะครับพอเดินมาข้างในก็จะมีอ่างล้างหน้าล้างมือนะครับแล้วก็เป็นโซนของห้องน้ำนะฮะโซนของน้ำเรานะฮะค่อนข้างสะอาดและหอมครับมีพนักงานนะครับทำความสะอาดตลอดทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับส่วนอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ steam อบไอน้ำ steam อบไอน้ำเนี่ยนะครับจะจะช่วยเกี่ยวกับการขับเหงื่อได้ดีมากสำหรับคนที่เหงื่อที่ออกได้น้อยนะครับเข้ามา steam ตรงนี้จะมีอุณหภูมิปรับให้พอสมกับร่างกายเรานะครับห้องอาบน้ำจะมีแชมพูสบู่นะครับเพียบพร้อมโดยที่เราไม่ต้องเอาอะไรมาเลยนะครับตรงนี้ก็มีเพียบพร้อมหมดนะครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศฟิตเนสที่ทาง BERICH ของเราได้เปิดตัวในปีนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ก่อนจะปิดโปรแกรมการถ่ายทำก็จะมาโชว์ว่าร้านอาหารเขามีนะคะถ้าเล่นฟิตเนสเหนื่อยจะแวะมาทานอาหารที่ร้านเขาก็ได้อาหารก็เป็นสุขภาพก็มีนะคะแล้วก็เดี๋ยวในคลิปหน้าค่ะทาง BERICH Channel จะพาไปพบกับคลินิก Anti Aging แห่งใหม่นะคะซึ่งอยู่ย่านเอกมัยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ